ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักเรียน คือ Smart Smile Spirit ฉลาด แจ่มใส จิตใจงามนั่นเองครับ
ขบวนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนำมาด้วยผู้ถือป้ายโรงเรียนนางสาวปรินาคนโต
ตามมาด้วยผู้ถือธงโรงเรียน นายคานพล พงษ์นริศร ขนาดด้วยธงฟ้าขาวโรงเรียนได้แก่ นายดิวอิทธิวราพรกุล นายกฤษสันติพิทักษ์ เจ้าของผลงานรางวัลเหรียญทองประเภทต่อสู้ จูเนียร์บุคคลชาย รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 68 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬาคาราเต้โด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 53 ประจำปี 2565 ครับ
ขบวนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยต่อมาด้วยผู้ถือตราชฎาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนางสาวอารยาสิริเจริญชัยค่ะ
และตามมาด้วยเหล่าชฎาคทากรครับ ประกอบด้วยนางสาวกัลยาณีแจ้งจุน นายสรพัฒน์กิจไพบูลย์ทวี นายอนพัฒน์อารีหมาน นายพัชราโชเกือนางสาวนันทินีซี นางสาววิรดากลิ่นธงชัย ฝึกซ้อมโดยนายกฤตภาสสัตยาชัยครับ ตอนนี้เรามาชมลีลาของเหล่าชฎาคทากรโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยกันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับการแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่นพี่ของเราเนี่ยทั้งตั้งใจแบบตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยนะคะ
มากๆเลยครับ
ทุกคนแบบแม้ว่าจะเรียนหนักแค่ไหนเนี่ยแต่สุดท้ายก็ยังอุตส่าห์หาเวลาว่างมาซ้อมด้วยกันได้เรียกว่าได้ทั้งคนเก่งแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่า ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับชฎาคทากรของเราด้วยค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะเนี่ย
มากๆเลยจริงๆครับ เหล่าชฎาคทากรของเราตั้งใจอย่างสุดความสามารถในการแสดงให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับ
และแน่นอนว่าความพยายามก็ไม่สูญเปล่าค่ะผลงานของนักเรียนทุกๆคนแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าผ่านการฝึกซ้อมมาดีมากแค่ไหน
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับชฎาคทากรของเราด้วยครับ
ตามมาด้วยขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ดุจน้ำทิพย์ ชโลมสุข ทุกแห่งหน้า ดุจดาดฟ้าชโลมไทยให้สถาน วชิราลงกรณบวรกาล เทพประทานมาสถิตวินิจฉัย พระเมตตา ภูลสวัสดิ์พิทักษ์เรา ทรงโปรดปราดราชกิจพิสิทธิ์สมัย ทรงโอบ
บริเวณศาลเจ้าพระกงถือว่าเป็นโอกาสอันดีได้เชิญชวนให้พี่ๆน้องๆได้เข้าร่วมประเพณีกันเยอะๆนะคะ
ดังคำขวัญประจำจังหวัดภูเก็ต ไข่มุก อันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก จนได้รับการขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน มีความหลากหลายทั้งในตัวเมืองที่มีสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส จุดชมวิว วัดที่สวยงาม ทะเล หาดทราย ดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ และเมนูอาหารการกินครับ
ต่อไปเป็นขบวนนักกีฬาของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ซึ่งนำมาโดย PKW Mascot ค่ะ มัสคอตประจำโรงเรียน ผลงานมัสคอตที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ออกแบบโดยนางสาวนิชาวันขาวแก้วค่ะ
ตามมาด้วยเหล่านักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยของเราและจังหวัดภูเก็ตนะครับ เด็กชายวรทัศน์พงศิริ เหรียญทองเตาชู่และกงฟูชายนะครับ อิสระชายกีฬาเยาวชนแห่งชาติภูเก็ตเกมส์ภาค 4 เด็กชายณัฐพงษ์ชาญเจริญศิลป์1เหรียญทองกงฟูชาอิสระชาย กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมส์ เด็กชายภาคินมุทิตากุล 3 เหรียญทองยุทธลีลา หนานกุ้น หนานชวน หนานเตา กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมส์ เด็กชายท่านายนันรักนะ 1 เหรียญทอง กุนชี่ชาย กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 พัทลุงเกมส์
นอกจากนั้นยังมีน้องๆคนอื่นในโรงเรียนที่ยังเป็นทั้งแบบอย่างทั้งเก่งทั้งดีอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ และก็จะตามมาด้วยขบวนของนักกีฬาจากโรงเรียนต่างๆครับ เริ่มจาก
ได้แก่ โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
โรงเรียนกระทู้วิทยา
วิทยาลัยเทคนิคถลาง
วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ต
วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
และโรงเรียนวิชิตสงครามนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนของเราอีกครั้งด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนภูเก็ตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน